โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องแพลตฟอร์ม Home Assistant ตัวเดิมนะครับ ก็ตัวนี้เราจะมีอุปกรณ์ device เพิ่มมา สอง ตัวนะครับ เป็น Modbus ที ซี พี นะครับ ซึ่งจะวัดฝุ่นกับวัดอุณหภูมิความชื้นนะครับ ซึ่งเราสามารถอ่านค่าออกมาโชว์ได้นะครับ นี่จะเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็อุณหภูมิความชื้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนเดิมก็คืออ่านจากเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ โดยผ่าน ไอ สแควร์ ซี ช่องนี้นะครับ แล้วก็แสดงผลผ่าน โอ แอล อี ดี ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังคงฟังก์ชันเดิมนะครับ ก็ดูเว็บแคมตัวนี้นะครับ ผ่านตัว อี เอส พี สามสิบสอง ตัวนี้นะครับ ครับผม แล้วก็รีเลย์ก็ยังสั่งงานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ อ่าโอเค อ่ะหรือเราจะเป็นลักษณะของ toggle switch นะครับ เช็ค toggle switch นะครับ ตัวนี้เราสามารถไปตั้งเงื่อนไขต่างๆ ได้นะครับ โอเค แล้วก็ตัว Home Assistant เนี่ยสามารถเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาเพิ่มมาอีกก็คือเราสามารถนำตัว S on off นะครับ มาแสดงผลบน Home Assistant ได้นะครับตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ได้นะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็เราสามารถดูกระแสแรงดัน อันนี้จะวัดจากตัวอุปกรณ์ S on off นะครับ ก็สามารถวัดกระแส วัด power วัดแรงดันได้นะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมิความชื้นที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ แล้วก็สั่ง on off ได้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ